มาเล่ปรับน้ำประปาบ้านเรานี่เปิด ซึ่งต่อต่อประปา ที่มันมันไม่ลาว แต่ระปามันหลัวร่องที นั่นนะทีนี้พอต่อเสร็จพอเปิดน้ำก็จะ ดินดังไป ว่างอีได้นั่นก็ก็คือ สรุปแล้วเดือนนี้ครับมัน ต้อง <laughs> ต้องสองพันแน่ สองพันแน่ค่าน้ำประปา ไปเจอต่อพีวีทีที่อุ่นมาสองเส้นลาวเดียว นุกกันเล่พี่น้องเออ กาปันเรือที่ปันแล้ว รางยังไม่ละเอียดพอที่ แต่ว่า เวลาจะเอาไปตำหานั้นเราต้องปอกก่อน ต้องปอกให้ก้าวเนื้อไปอย่าให้ติด ยางที่ริมนี้ เพราะ มันไม่ดีต่อร่างกาย คือกินดีกินได้เอาไปแกงได้เอาไปทอดได้เอาไป ตำนมเชื่อมก็ได้บวชก็ได้ นึ่งก็ได้ต้มก็ได้ อ่าแกงเลยก็ได้ทำเป็นตั้ง ตั้งพัก ตั้งพักตั้งพ้นมาได้เป็นนี่คืออันนี้มันอยู่ในดิน นี่ว่าว่าไงต่อเดียวไปจังเลยกิโล ให้เลย เก็บภาพความทรงจำเวลานี้หลายปีแล้วกัน นี่แต่กับซอกมือนะ ซอกมือเสือ เออซ้ำมันจะร่องนี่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 หนึ่ง นี่นิ้ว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  ถึงนี่นิ้วใหญ่มาจนกันตรงนี้ นี่แต่กับนิ้วเออแบบแต่กับมือแควดนี่นะซ้ำนะที่จริงนะซ้ำนี่มันจะร่อง นี่ นี่ นี่กันเดี๋ยวถ้าเมื่อนิ้วมาอันนี้ตัวนี้มันปักลงดินมันเลยชี้มองจัดเจน นั่นนะ หนึ่งมือสองมือ สามมือก็ได้แล้วแต่เล่แต่เล่เล่เล่นะนะต่างเปนะ